สวัสดีครับ สวัสดีครับ มันยังไม่นอนเพราะว่าเพิ่งดู DMD Friendship เสร็จครับ ผมมาจาก IG นะ อย่านอนดึกนะ ได้ครับ โอ้ย โอ้ย Love from ไต้หวัน Love you too ครับ โอ้ยขอบคุณครับ ในรายการใครแกล้งแพทเยอะสุด เอาจริงๆ ตอนนี้น่าจะเป็นผมแกล้ง อ๋อ ไม่ พี่ตี ตีแกล้งเยอะ พี่เต้ด้วยครับ พรุ่งนี้ตื่นไหวไหม นอนดึกมาก น่าจะผมมาแป๊บเดียวแล้วเนี่ยผมจะไปแล้วครับผม ดึกแล้ว ใช่ โอ้ย ได้ตอนนั้นไม่ใช่อันอื่นนะโอ้ยขอบคุณครับ ผมไม่ดื้อนะ ไปอาบน้ำพักผ่อนนะครับ ผมอาบแล้วครับผม พร้อมนอน อันนี้แว่นกรองแสงหรือแว่นสายตาครับ อันนี้แว่นกรองแสงนะ แต่ใส่เพราะว่ามันเท่ดี มันเป็นสีฟ้า จริงๆผมมีสีดำเหมือนกัน แต่ว่าตรงเนี้ยเลนส์มันเป็นสีเขียว แล้วก็อันเนี้ยแว่นสายตา <laughs> มัน25เจอกันนะครับ ได้ครับผม PAA 25 มีงานร้องเพลงที่สยามนะครับ มีพี่ป๋อ มีผม พี่อู พี่เจเจนะ ไปดูได้นะครับ บ่ายสองครึ่ง สยามสีอะไรใส่สีเงินครับ แกล้งพี่ป๋อตลอดเลย พี่ป๋ออะไรแกล้งผม ร้องเพลงอะไร อันนี้ต้องไปรอดูเปล่า อันนี้น่าต้องไปรอดูนะ ขาหายสั่นยัง <laughs> ขายังไม่หายสั่นครับ ร้องดูของเธออีกหรือเปล่า ไม่บอกครับ แต่ว่าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลย เป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้ว พรุ่งนี้จะไปไหนกัน พรุ่งนี้จะไปถ่าย ฮาโลวีน พูดได้หรือเปล่า <laughs> พูดได้แหละ มันไม่มีอะไร ไม่เป็นยายขอเป็นคุณป้าได้ไหมครับ เป็นได้ครับผม ไม่ทราบว่าคุณป้าอายุเท่าไหร่แล้วครับ น้องแพท spoil <laughs> ไม่ได้ spoil ดู NPC ไหม NPC น่าจะเก่าแล้วปะ เป็นผีอะไร ไม่บอกครับ แต่เป็น ผีที่ ดังมากๆ ไม่ใช่ธี่หยดนะ ได้เจาะหูไหม ไม่ได้เจาะครับผม คิดถึงสติกเกอร์นี้มาก ไม่ได้ใช้นานสุดจริง ผมไม่ได้เห็นนานแล้ว เปียโนยังไม่ได้ซ่อมเลย <laughs> ไม่ได้ซ่อมเลย ไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ มันจะเมนว่าธี่หยด ครูผมอะเล่นเป็นผีชุดดำนะ ครูออม ครูออมมณิตา มีใครไปบ้าง โอ้ย ก็น่าจะไปทุกคนนะครับ มันเป็น แบบทั้งหมดเลย ดูธี่หยดมายัง ดูแล้วครับ ดูภาคแรก มี plan ซีรีส์หรือยัง plan ซีรีส์ plan ซีรีส์คืออะไรเหรอครับ plan ปล่อยเหรอ น่าจะ มีแล้วนะ แพทสูงเท่าไหร่ สูง173ครับ แพทโทมัส ครับผม ทำไมชื่อแพทริก เพราะว่าป้าตั้งให้ครับ จำได้ว่าแพท ตามแพทช่วงจะสอบทีแกตตอนนี้อยู่ปีหนึ่งแล้วนี่แหละผมจะสอบทีแกตแล้วแต่ว่าผม ไม่รู้จะได้สอบหรือเปล่า <laughs> เจอพี่เจนอื่นหรือยังครับเจอแล้วครับผม ผมก็อยู่มา หลายเดือนแล้ว จะครึ่งปีแล้วหรือเกินครึ่งปีแล้วก็ไม่รู้ก็เจอทุกคนแล้วครับผม รอดูแพทใส่ชุดคุยแล้วโอ้โหต้องมาด้วยนะครับ มาวันรับดิฟแฟนคลับเบียนด้วยนะครับผม มาหาผมกันมาหาคนอื่นๆด้วยก็ได้ เต็มเลยแฟร์ ใครอะลิปสติกโปเกต มีแผนจะต่อมหาลัยไหน ไม่บอกดีกว่าครับเดี๋ยวผิดหวังกัน รอดูดีกว่า VJ ด้วยเออใช่ใช่ VJ เจอพี่นิวไหม เจอครับผมพี่นิวเป็นไงพี่นิวน่ารักครับ โอ้ยพี่ออฟ ขอบคุณครับพี่ออฟ <laughs> พี่ออฟ ไม่นอนเหรอครับ ขอบคุณครับ พี่ออฟแจกปลาวาฬให้ผม เฮ้ยพี่ออฟพี่ออฟอย่าหายพี่ออฟพิมพ์อะไรสักหน่อยได้ไหมครับ พี่ออฟ <laughs> ขอบคุณครับ โอ้ย พี่ออฟ พี่ออฟทำอะไร พี่ออฟทำอะไรพี่ออฟ ขอบคุณครับ โอ้ มาละคุณไนท์ครับโอ้ยพี่ออฟ โอ้โห ขอบคุณครับ พี่ออฟอย่าเพิ่งไปเดี๋ยวผม ร้องเพลงให้ดีกว่า พี่ออฟ เอ่ม เฮ้ยอันนี้อะไรขอบคุณครับ แป๊บนึงนะพี่ออฟอย่าเพิ่งไปผมจะร้องเพลงในรายการให้ฟัง <coughs> อีกนานเท่าไร ก็จะรอ เจ็บสักเท่าไร เหมือนยังไม่พอ จะทำให้ใจของฉัน ลืมเธอสักที คำพูดมากมายที่ยังค้างอยู่ในหัวใจ และยังไม่มี โอกาสให้เธอได้รู้ข้อความเหล่านั้น ฉันขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ให้ฉันพูดมันให้เธอได้รู้ ที่อยู่ภายในใจฉัน เธอคนเดียวเท่านั้นที่ใจต้องการ มอบให้เธอไปแล้วดวงใจของฉัน แม้ต้องนานสักเท่าไรตัวฉันเองก็รอได้ ขอแค่เพียงมีวันได้ใกล้เธอ จะรอเธอตรงนี้มาทรมาน เธอเปรียบดังความหวังในชีวิตฉัน ทำให้ฉันมีแรงอยู่รอเธอบอกคำนั้น ขอแค่เธอกลับมารับฟัง ได้ไหมเธอ เสียงก่อนนอนไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ว่าได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ ขอบคุณนะครับพี่ออฟ ขอบคุณครับ ช็อกมากเลย โอ้25เอาให้ฟัง โอ้โห 25ก็ต้องจัดเต็มอยู่แล้วครับ อันนี้เบเบ อันนี้เบเบ อันนี้เป็นให้เป็นสภาพที่แย่ที่สุดแล้วกันครับ ถ้าร้องให้ทุกคนฟังแบบตอนหน้าผม ร้องดีๆอยู่แหละ ใช่ อันนี้ร้องเล่นๆ อุ้ย อะไรอะ ขอบคุณครับ พัดเล่าหน่อยว่าเข้า Domundi ได้ไง ผมไม่รู้ว่าจะเล่าได้หรือเปล่า เจนสี่ได้แกล้งอะไรทันไหม พี่อู๋แกล้งบ่อยนะครับ จะบอกว่าเจอพี่แพทที่ MRT จตุจักรด้วยไปดูตามมาแต่เห็นพี่แพทรีบๆเลยไม่กล้าเข้าไป โอ้เมื่อไหร่อะ <laughs> เมื่อไหร่เอ่ย พิมพ์มาได้นะ อยากรู้ แต่ว่าใช่ เจอบ่อยแน่ MRT จตุจักร ผมน่าจะกำลังไปอ่านหนังสือ 25นี้เจอที่ไหน เจอที่สยามครับ 2:30 น่าจะตรงอัฒจันทร์ เทคเบียนเปิดวันไหน เปิด 28 ครับ ผมว่าถึงเวลาแล้วแหละที่ผมต้องไปละ เจอกันนะครับทุกคน เพราะว่ามันดึกแล้ว ขอบคุณนะครับที่มาดู แล้วก็เจอกันนะครับ 25 แล้วก็เจอกันนะครับเร็วๆนี้ แล้วก็หลัง 25 แล้วก็มีอีกด้วย แล้วก็มีอีกวัน แล้วก็มีอีกวัน เราจะได้เจอกันบ่อยมาก สวัสดีครับแพทจิ from Japan คนนี้ เอ๊ะ คำบังวะ โอยาซึมิ โอยาซึมินาไซ บ๊ายบาย